สวัสดีค่ะ มื้อนี้ทุ่งมนอินทรีย์ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับอ่าป่าที่ อ่าของแม่ผู้ใหญ่เนาะค่ะที่อ่าได้ปลูกเอาไว้ประมาณสักสองงานนี่เนาะค่ะก็ตัวนี้ก็จะประมาณอยู่ สี่ปีห้าปีเขาได้แล้วเนาะค่ะก็รู้สึกว่าอ่าต้นไม้นี่สิ เติบโตค่อนข้างที่เติบโตได้เร็ว อ่าได้เร็วเนาะค่ะเพราะว่าจะเป็นอ่า หลายๆอย่างที่ปลูกนำกันเนาะค่ะก็จะมีทั้ง พะยูงมีทั้งต้นสักมีทั้งประดู่หรือไม้แดงเนาะค่ะหรือ อัน ไอ้ยางนาเนาะค่ะก็ตัวนี้ก็ รู้สึกว่า จะเติบโตแล้วจะมีเป็นแบบ อ่า ร่มรื่นเนาะค่ะนี่แหละ ที่แบบสร้างป่าป่าตัวเองเนาะค่ะ เนี่ยก็ปลูกนี่ก็ บ่ อ่ามีแบบเกณฑ์ว่าจะต้อง กว้างเท่านี้อ่า ห่างกันเท่านี้เท่านั้นเนาะค่ะนี่ก็คือแบบ คืบเดียวก็ว่าก็ได้เนาะค่ะปลูกเข้าไปเนาะค่ะแบบ ผสมผสาน อ่าต้นนั้นต้นนี้เนาะค่ะรู้สึกว่า จะเป็นป่าแล้วเนาะค่ะเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบ อ่าเขาเอิ้นว่า ใบใบของเขาเริ่ม เริ่มจะร่วงเนาะค่ะก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะอ่าสวนข้างๆกันเขาก็ยังปลูกมันอยู่เนาะค่ะก็จะเห็นได้ชัดเนาะค่ะในความที่แบบอ่ามันต่างกันเนาะค่ะส่วนนี้ก็จะเป็น ป่าไม้สัก สองงานเนาะค่ะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นอ่า น่าจะเป็นสวนผสมเนาะค่ะ เข้ามานี่จะมีความรู้สึกว่าอ่า ร่มรื่นเนาะค่ะเย็นสบายเนาะค่ะก็จะมีอ่าเขาเอิ้นว่า อ่ามีพวกนกพวกหนูพวกหยังที่เข้ามา อยู่อาศัยเนาะค่ะ ข้างหลัง ด้านหลังนี่ก็น่าจะเป็น อ่า พื้นที่ทำนาเนาะค่ะตรงนี้ตรงนี้ก็แต่ก่อนก็น่าจะเคยเป็นพื้นที่ทำนาคือกันคราวนี้เขาก็อ่าบ่เฮ็ดนาเขาก็มาเฮ็ดมันเนาะค่ะบ่มาเฮ็ดมัน คราวนี้แม่ผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยมาเฮ็ด อ่า สวน คือที่แรกเขาเฮ็ดสวนผสมเนาะบัดนี้ก็เลยมาปลูกป่า ก็อยากให้แบบมีธรรมชาติอยากให้แบบอ่าเขาเอิ้นว่า อ่าร่มเย็นน่ะนะเนาะค่ะ สิต่างกันเลยค่ะ จากเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะอันข้างข้างหลังอะนะ อ่า ท่านผู้ชมจะว่ามันจิต่างกันเลยเนาะค่ะข้างหลังนี่มันจะเป็น ข้างหลัง ก็จะเป็น นาข้าว เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นนาข้าว ฝั่งนู้นก็จะเป็น มันเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่แค่ อ่า ยุ่มเดียวเนาะค่ะที่ปลูกป่าเนาะค่ะ ก็ถามว่ามันแตกต่างเนาะก็แตกต่างที่แบบอ่าเหลียวมานี่ก็แบบอ่ามีความรู้สึกว่ามัน ร่มรื่นเนาะค่ะ แล้วก็ อ่าก็เอิ้นว่ามันสบายตานะเนาะค่ะ มีมีความแบบ อ่ายิ่งหน้าฝนยิ่งแบบ เอ่อเห็นแล้วแบบ อ่าชุ่มฉ่ำเนาะค่ะ เพราะว่าอ่า ต้นไม้นี่เขาก็มีชีวิตชีวาคือกันกับเฮานี่ล่ะเนาะค่ะอ่า แต่เพียงแต่ว่าเขาเว้าบ่ได้แค่นั้นเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ จะเห็นแบบ อืม ค่ะคลิปนี้ก็คงจะพักไว้แค่นี้เนาะค่ะเดี๋ยวถ้า เมื่อใด จะไปเบิ่งสวนใด อ่ากะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะได้ กดติดตามเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กับช่องของของเฮาเนาะค่ะทุ่งมนอินทรีย์เนาะค่ะก็เป็นช่องที่ เปิดใหม่ช่องน้อยๆอยู่เนาะค่ะเป็นช่องของชุมชนของเฮานี่ล่ะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พักไปแค่นี้เนาะค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ